เพื่อไทยจี้ประยุทธ์เร่งรถไฟความเร็วสูงหนองคายเวียงจันทร์จีนแนะเจรจาประเทศจีนหาทางเร่ง เพื่อไทยแนะประยุทธ์นะครับให้เร่งเจรจากับประเทศจีนนะครับเพื่อเร่งการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงนะครับหนองคายเวียงจันทร์จีนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งก่อสร้างล่าช้าเนี่ยประเทศไทยครับยิ่งเสียโอกาส นายกฤษดาต้นเทิดทิศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายได้กล่าวว่าตามที่ได้ให้ข้อมูลชี้ให้เห็นผลประโยชน์ที่ไทยเนี่ยจะได้รับจากโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อจากประเทศจีนมายังกรุงเวียงจันทร์ซึ่งทำให้ประเทศลาวเนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างมากครับมีนักท่องเที่ยวจีนเข้าลาวเป็นจำนวนหลายล้านคนแล้วมีการขนส่งสินค้าระหว่างกันจำนวนหลายแสนตันส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวอย่างมากครับแต่ว่าเพราะว่าความล่าช้าและความด้อยประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยเนี่ยล่าช้าครับทำได้เพียง สามจุดห้า กิโลเมตรแต่ใช้เวลาในการสร้างนานถึง สอง ปี หก เดือนเสียค่าใช้จ่ายไปมหาศาลครับแต่ไม่เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่อย่างใดเป็นความเสียโอกาสของประเทศไทยอย่างมากซึ่งหากเริ่มทำสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรป่านนี้รถไฟความเร็วสูงของไทยเนี่ยคงเชื่อมต่อจากประเทศจีนถึงกรุงเทพมหานครแล้วและคงมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาไทยเป็นล้านๆคนเช่นกันซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยที่กำลังย่ำแย่ในปัจจุบันได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะรีบแก้ไขและปรับตัวโดยเร่งดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อจากกรุงเวียงจันทร์เข้าหนองคายเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเชื่อมต่อไปยังประเทศจีนได้แต่กลับนิ่งเฉยครับไม่มีความคืบหน้าเหมือนไม่ได้สนใจซึ่งเวลาที่เสียไปเท่ากับค่าเสียโอกาสของประเทศไทยที่หายไปทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนที่จะมาประเทศไทยได้ทั้งการค้าขายการลงทุนจากประเทศจีนโดยสินค้าจีนเนี่ยได้หลั่งไหลผ่านประเทศลาวเข้ามาประเทศไทยแต่สินค้าไทยไม่สามารถส่งไปประเทศจีนได้เท่าที่ควรเพราะต้องอาศัยประเทศลาวในการจัดสรรพื้นที่ขนส่งบนรถไฟความเร็วสูงอีกทั้งการลงทุนใหม่ๆได้มุ่งไปลงทุนในลาวเพื่อผลิตส่งไปยังประเทศจีนแทนที่จะลงทุนในประเทศไทยครับแม้แต่นักลงทุนไทยยังไปลงทุนในลาวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จากการได้เข้าพบและแลกเปลี่ยนความเห็นกับสถานทูตจีนรัฐบาลจีนก็อยากจะให้โครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยเกิดขึ้นโดยเร็วเพื่อเชื่อมต่อและขยายการค้าและการลงทุนจากประเทศจีนแม้ประเทศไทยจะส่งออกไปประเทศจีนเป็นอันดับหนึ่งแต่การลงทุนจากประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำมากอยู่อันดับท้ายๆของอาเซียนเลยนะฮะซึ่งจะต้องเร่งแก้ไขในเรื่องนี้โดยอยากให้มีการเจรจากับรัฐบาลจีนเพื่อเร่งเรื่องรถไฟความเร็วสูงนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการยึดอำนาจด้วยการปฏิวัติรัฐประหารแล้วเข้ามาบริหารประเทศโดยขาดความรู้ความสามารถและขาดความเข้าใจในพลวัตของโลกได้สร้างความเสียหายและทำลายโอกาสของประเทศไทยอย่างมากและยิ่งนานวันยิ่งเสียหายและยิ่งเสียโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพื่อให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารประเทศจึงจำเป็นอย่างมากเพื่อประเทศไทยจะได้ก้าวหน้าต่อไป และอยากให้ประชาชนได้จำบทเรียนอันสำคัญนี้ซึ่งจะต้องไม่ให้มีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นอีกเพราะทหารไม่ได้มีความรู้ความชำนาญทางเศรษฐกิจดังที่เห็นผลของความล้มเหลวในปัจจุบันครับ